Wow Channel.
รู้ลึก รู้จริง ไม่นั่งเทียนเขียนข่าว
Wow Channel.
พันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงศ์เมือง อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ทำหนังสือด่วนลงวันที่ 6 ธันวาคม ถึงเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.เพื่อขอให้พิจารณาระงับการเผยแพร่ภาพและเสียงชั่วคราว สถานีโทรทัศน์วัดพระธรรมกายหรือ DMC TV เนื่องจากมีการเผยแพร่ข้อมูลเชิญชวน เรียกร้องให้บุคคลมารวมตัวกัน เพื่อทำพิธีทางศาสนา ซึ่งวัตถุประสงค์ที่แท้จริง เพื่อขัดขวางไม่ให้เจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่เข้าตรวจค้นภายในวัด ขณะนี้ชาววัดพระธรรมกายกำลังทำการอะไรอย่างไร เป็นไปอย่างที่เจ้าหน้าที่ตั้งข้อสงสัยหรือไม่ วันนี้ Wow Channel จะพาคุณผู้ชมไปพิสูจน์กันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ดิฉันยืนอยู่ที่มหารัตนวิหารคตวัดพระธรรมกาย ซึ่งได้จัดให้มีการสวดมนต์ตามปกติ ซึ่งจัดมาแล้วทั้งหมดรวม 5 เดือน มีสาธุชนมาร่วมสวดบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร นามหาธรรมกายเจดีย์เป็นจำนวนมาก โดยณเวลานี้ยอดรวมของการสวดมากกว่า 10 ล้านจบ และยังคงมีสาธุชนให้ความสนใจเข้ามาร่วมสวดกันอย่างต่อเนื่องค่ะ มาสวดธรรมจักรอย่างนี้บ่อยหรือเปล่าคะ
ก็มาทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษาก็มาทุกวันเลยค่ะ
ที่จัดมาแล้วร่วม 5 เดือนก็มาตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะมาทุกวันเลยไม่เคยขาด
แล้ววันนี้สวดได้กี่จบแล้วคะ
วันนี้ได้21จบค่ะ
แล้ว ที่ว่ามีการสวดนะคะอีกนัยยะหนึ่งก็คือการระดมคนเข้ามาเพื่อขัดขวางเจ้าหน้าที่ไม่ให้มีการเข้าตรวจค้นภายในวัดขัดขวางเจ้าพนักงานเป็นจริงหรือเปล่าคะ
ไม่จริงเลยค่ะ ตั้งแต่มาสวดที่ว่า 5-6 เดือนนี้นะคะ ยังไม่เคยมีใครชักชวนให้เราไปขัดขวางหรือทำอะไรกับเจ้าหน้าที่หรืออะไรใครเลย เพราะว่าอย่างการมาสวดเนี่ยนะคะ ทุกคนก็มุ่งหน้าเข้ามาสวด ใครมีเวลาน้อยก็สวดกี่จบจำนวนน้อย ใครมีเวลาเยอะก็สวดจำนวนเยอะ ถ้าวันไหนมีเวลาเยอะเราก็สวดเยอะ วันไหนมีเวลาน้อยก็สวดตามที่เรากำหนดเองได้เลยอะค่ะ
พี่มาสวดธรรมจักรอย่างเงี้ยค่ะบ่อยหรือเปล่าคะ
ก็มาหลายครั้งแล้วนะครับ มาจากจังหวัดจันทบุรีครับ ก็วันนี้ก็มาสวดตั้งแต่เช้าจนถึงชั่วโมงนี้ก็น่าจะเกือบ10 รอบแล้วครับ
แล้วที่ว่าระดมคนมาสวดธรรมจักรเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะตลอด24 ชั่วโมงเหมือนเป็นการมาเพื่อขัดขวางเจ้าหน้าที่ไม่ให้ทำการตรวจค้นภายในวัดจริงหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่เหตุผลนั้นแน่นอนนะฮะเพราะการที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเชิญชวนพวกเราเนี่ยมาสวดบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยก็เพื่อที่จะ เป็นการรำลึกถึง อานิสงส์ของการสวดนะครับที่จะช่วยทำให้ใจของเราเนี่ยเกิดความสงบเกิดเป็นบุญกุศลขึ้นในใจของเราทำให้ประเทศชาติเราเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็สงบร่มเย็นนะครับโดยใช้หลักธรรมในพระพุทธศาสนาครับซึ่งบทธรรมจักรเนี่ยถือว่าเป็นแม่บทสำคัญอย่างยิ่งนะครับของพุทธศาสนาทีเดียวครับ
ยืนยันแน่นอนว่าไม่มีการมาปลุกระดมมารวมกองกำลังอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ผมยังมองไม่เห็นถึงเหตุผลนั้นๆนะฮะจริงๆก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าเราต้องการที่จะ รวมคนเนี่ยมาปฏิบัติศาสนกิจนะฮะมาปฏิบัติตามหลักของพระพุทธศาสนาทำทานรักษาศีลเจริญภาวนานะครับรำลึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับเพื่อทำให้เกิดจิตใจของเราเนี่ยสะอาดบริสุทธิ์นะครับเมื่อมารวมกันมากๆเนี่ยก็จะสามารถที่จะมีพลังทำให้เกิดสิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราได้ด้วยครับ
พี่มาสวดธรรมจักรเนี่ยค่ะบ่อยหรือเปล่าคะ
ก็มาสวดทุกวันนะครับ ตอนเย็นๆก็จะมาสวดมนต์ครับ
แล้วก็คือการมาสวดเนี่ยเหมือนเป็นการระดมพลเพื่อที่จะมาขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่าคะ
คือกิจกรรมการสวดมนต์สวดธรรมจักรเนี่ยนะครับ มันมีมาตั้งแต่ช่วงก่อนเข้าพรรษาแล้วนะครับงั้น ก็เป็นเรื่องของปกติที่คนจะมาสวดมนต์เข้าวัดสวดมนต์นะครับ มันก็ 4 5 6 เดือนแล้วนะครับ มันไม่ใช่เรื่องใหม่ที่จะมาสวดกันช่วงนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่าคนที่มาสวดมนต์เขาก็ไม่ได้มีความตั้งใจจะมาขัดขวางอะไรเลย ก็อยากมาเอาบุญอย่างเดียวในการสวดมนต์ครับ
ไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อมาสวดไว้แล้วก็ถ้าเจ้าหน้าที่มาก็ไปขัดขวางกันอย่างนี้ไม่มีใช่ไหม
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่ใช่ครับแน่นอนครับไม่ใช่ครับ เรามาเพื่อจะมาเอาบุญแล้วก็อยากมา ทำบุญโดยการสวดมนต์ให้ใจมันสบายเท่านั้นครับ
สถานีวิทยุโทรทัศน์ DMC เสนอเนื้อหาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ธรรมะ สมาธิ เพื่อให้ผู้รับชมได้ละชั่วทำดี ทำใจให้ผ่องใส ตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนี้ยังได้ถ่ายทอดสดกิจกรรม สวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ที่มหารัตนวิหารคต หน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์เช่นนี้ทุกเย็น และมีการรายงานสดจากที่นี่ตลอดวัน จนทำให้ผู้ที่ได้รับการรับชมอยู่ทางบ้าน เกิดความรู้สึกอยากมาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยตนเองสำหรับคนที่มาสวดมนต์นั้น มีความตั้งใจมาสวดมนต์จริงๆ ไม่ได้ตั้งใจมาขัดขวางการทำงานเจ้าหน้าที่แต่อย่างใด สำหรับวันนี้ดิฉันปารีณา ศรีดาคุณและทีมงาน Wow Channel ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
Wow Channel.
รู้ลึก รู้จริง ไม่นั่งเทียนเขียนข่าว
Wow Channel.